สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสีแดงทุกคน วันนี้ฟ้าขออนุญาตมาชวนเพื่อนๆคุย 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือเรื่องที่อดีตนายกแพทองธารลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นของรมช.วรภัคใช่ไหมคะรัฐมนตรีช่วยคลัง ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นะคะที่กัมพูชา และวันนี้ท่านก็น่าจะออกมาแถลงข่าวช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนที่ฟ้าอัดคลิปอยู่นี้ท่านน่าจะแถลงข่าวอยู่อันเนี้ยไม่แน่ใจเพื่อนๆลองไปฟังดูนะคะว่าท่านจะพูดว่ายังไง ประเด็นแรกที่บอกว่าอดีตนายกแพทองธารลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะถูกกดดันจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด และเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายหมิ่นประมาทนะคะ ตอนนี้ลุงซันตั้งทนายแจ้งความกลับแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาความถึงที่สุดไม่ยอมความด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงฟ้าไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันว่าใครเป็นคนโพสต์นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องจริงคือท่าน เคยมีคำตัดสินจากศาลก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องคลิปเสียงของฮุนเซน ท่านผิดในเรื่องจริยธรรมเนาะแล้วถ้าเกิดว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และจะมาเซ็นรับรองสสอีกหลาย ๆ คนเนี่ยที่กำลังจะลงเลือกตั้งปี 69 เนี่ยอาจจะผิดกฎหมายหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เราก็เลยจะต้องป้องกันไว้ก่อนเผื่อมีคนไปร้อง กันไว้ดีกว่าแก้ถูกต้องไหมคะ และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่าน ทำด้วยวุฒิภาวะ และเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเราต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นสสทั้งหมดที่หัวหน้าพรรครับรองจะมีปัญหา อย่างที่เราตั้งสโลแกนว่าเพื่อไทยกลับมา เราก็ต้องทำให้ได้ค่ะ อันนี้มันคือการเสียสละแล้วก็เป็นวุฒิภาวะของผู้นำที่ต้องทำอยู่แล้ว ไม่ใช่ถูกกดดันหรือใดๆทั้งสิ้น และอดีตนายกแพทองธารก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยทำงานอยู่เบื้องหลังช่วยเพื่อไทยเหมือนเดิม และในส่วนของเรื่องของท่านวรภัครัฐมนตรีช่วยคลังนะคะ ฟ้าคิดว่าฟ้าพูดเรื่องนี้น่าจะประมาณ2คลิปแล้ว จริงๆก่อนหน้านี้นะคะ ท่านมีชื่อเป็นบอร์ดผู้บริหาร ที่ธนาคาร BIC Group ที่กัมพูชานะคะ ซึ่งเป็นธนาคารที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นธนาคารที่ฟอกเงินระดับโลก และตอนนี้นะคะในสภาของสหรัฐนะคะ ก็มีชื่อนักการเมืองที่เมืองไทยเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีชื่อออกมาแล้ว ข่าวว่ามี4คนนะคะ แล้วก็2คนเนี่ยเป็นคนในรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ฟ้าก็พอรู้มาว่าเป็นใครแต่พูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาฟ้องนะคะ ก็เพื่อนๆก็รอดูไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่ฟ้าบอกว่าเรื่องนี้ตอนที่ท่านมารับตำแหน่งใหม่ๆ ท่านมีชื่อที่บอร์ดแล้วก็มีรูปที่เว็บเลย แต่พอท่านออกมาปฏิเสธตอนที่มารับตำแหน่งเว็บนั้นก็ลบชื่อท่านออกทันที ซึ่งก่อนหน้านี้ทำไมไม่ลบคะถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องมันไม่ควรมีรูปท่านอยู่ในนั้นถูกต้องไหมแต่ท่านมาปฏิเสธในวันที่ท่านขึ้นมารับตำแหน่ง ประชาชนก็มีสิทธิ์สงสัยและตั้งคำถามได้ค่ะ เป็นสิทธิ์ของประชาชน อย่าลืมว่าตอนนี้ท่านไม่ใช่ผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วนะคะ ท่านขึ้นมาเป็นผู้บริหารของประเทศค่ะ เป็นตำแหน่งที่ดูแลเรื่องการเงินของประเทศของประชาชน ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและตั้งคำถามค่ะ เพราะตำแหน่งนี้มันควรจะใสสะอาด และโปร่งใสและตรวจสอบได้มากกว่าคนทั่วไป จริยธรรมควรมีกว่าคนทั่วไป ถูกต้องไหมคะ อย่าโกรธประชาชน อย่าต่อว่าประชาชนที่ประชาชนตั้งคำถามหรือสงสัยในตัวคุณ นี่เป็นเรื่องปกติของนักการเมือง ถ้าคุณไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณทำดีทำชั่วอะไรมาก่อน ก็ไม่ต้องมาเป็นนักการเมืองค่ะ เพราะนักการเมืองคือคนของประชาชน ไม่ใช่คนของบริษัทใดของบริษัทหนึ่ง แม่ฟ้าอยากแนะนำนายกหนูนะคะ ไม่ต้องไปสั่งใครตัดน้ำตัดไฟแล้วค่ะ ท่านตัดใจจากรัฐมนตรีสักสองคน เรื่องก็น่าจะดีขึ้นนะคะ และขอให้ปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจัง ขนาดเราอยู่ใกล้กัมพูชาที่สุดเรายังไม่ทำอะไรเลย อันนี้ประชาชนก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามเหมือนกัน เพราะฟ้าว่าถ้าท่านอยากจะอยู่ครบ 4 เดือน ท่านอาจจะต้องทำเรื่องนี้แหละค่ะ แต่ถ้าท่านไม่ทำก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะให้รู้ไว้ด้วยว่าพลังประชาชนมันมากมายและมีอำนาจมากกว่ารัฐมนตรีไม่กี่คนที่ท่านเกรงใจนะคะ และการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาปราบเรื่องนี้ ก็เป็นคนที่สังคมและประชาชนสงสัย เพราะเขาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ แต่ตั้งเขามาเป็นคณะกรรมการเพื่อปราบปรามเรื่องนี้ จะไม่ให้ประชาชนสงสัยได้ยังไงคะ อย่าลืมนะคะว่าตำแหน่งใหญ่ๆ ตำแหน่งผู้บริหารที่พวกคุณอยากเข้ามา มาทำให้โปรไฟล์ตัวเองดี หรือเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีกับครอบครัว อันนี้ไม่ทราบ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คุณต้องโปร่งใส และคุณต้องเสียสละเพื่อประชาชนจริงๆ ไม่ใช่เข้ามาเอาแค่ตำแหน่ง เข้ามาเอาแค่โปรไฟล์ให้มันดูดีเป็นเกียรติเป็นศรีของตัวเองและต้นตระกูล อันนี้ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะการเมืองคือการเสียสละและทำเพื่อประชาชนส่วนมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ